สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Salt and Sanctuary นะครับ เอ่อ หายไปนานเลยเกมนี้ part ที่แล้วเราทำอะไรไว้นะ อ๋อ เรา เราสู้กับบอสโรนินมาใช่ไหม โอเค วันนี้เราจะกลับมาสำรวจ เอ่อ พีระมิดกันต่อนะ มีบางส่วนที่เรายังไม่ได้ไป น่าจะเป็นส่วนล่างนะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นส่วนล่าง ส่วนล่างของพีระมิด โอ้ โอ้โห เกือบ เกือบตกตาย อันนี้เราก็น่าจะได้ความสามารถในการ ความสามารถในการผ่านฉากมาครบแล้วนะ ทั้งกระโดดสอง กระโดดบนอากาศ แล้วก็ เอ่อ สลับบนกับล่าง แล้วก็อะไรนะ คบเพลิงที่เปลี่ยนเมฆเป็นของแข็ง แล้วก็คบเพลิงในการ ลบแสงสีแดง เอ๊ะ แต่เกมนี้ไม่มีกระโดดสองจังหวะเหรอ หรือว่ายังได้ไม่ครบ ลืมและไม่ได้เล่นนาน แต่เราได้กระโดดบนอากาศมาแล้ว จาก part ที่แล้วที่เขาบอกให้เราไปสำรวจด้านล่างของพีระมิดใช่ไหม ให้ลึกลงไปเราจะเจอ อะไรบางอย่าง เราจะลงไปเรื่อยๆละกัน เฮ้ย โห โอ้ โอ้ อืม ถ้าเห็นขวดแก้ววางอยู่หน้ากล่องนี่ เดาได้เลยครับ มิมิกร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีคนทิ้ง จดหมายไว้ด้วยความแค้นเคือง ไอ้ ไอ้รูปปั้นพวกนี้บางทีมันก็จะ summon ออกมานะ summon เป็นศัตรู แล้วก็ค่อนข้างเป็นปัญหาด้วย มันจะกระโดด กดเราบนพื้นได้ แล้วก็กัดหัวเรา รัวๆ ถ้าเจอรูปปั้นพวกนี้ก็ให้มายืนยืนรอก่อนละกัน อ้าว มัน มัน teleport ลงไปข้างล่างซะละ โอ้ อืม เหมือนห้องนี้จะตันนะ งั้นเดี๋ยวไปทางซ้ายก่อน เอ๊ะ ตรงนี้ขึ้นได้ ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ ช่วงนี้ก็ Elden Ring กำลังออกเนอะ แล้วก็กำลังแบบโคตรบูมมากๆเลย ฉันรู้สึกอยากเล่นมากเลย <laughs> แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นในไหนดี ฉันสามารถซื้อมาเล่นใน พี เอส โฟร์ ได้เลยนะ แต่แบบ อยากเล่นใน YouTube แล้วอัดลง เอ้ย อยากเล่น อยากเล่นในคอมแล้วอัดลงไอ้นี่มากกว่า YouTube แต่คิดว่าเล่นใน คอมคงไม่ไหวอ่ะ เพราะยังใช้การ์ดจอ on board อยู่เลย น่าเสียดาย โอเค ทางนี้เราน่าจะเคลียร์พอสมควรแล้วนะ ถ้ากระโดดไปทางขวาจะตายไหมเนี่ย เออ ลองดูแล้วกัน ชึบ อ้าว ตันเหรอ โอ้ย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  stamina หมด เนี่ย มันค่อนข้างอันตรายนะ นี่ขนาด ตอนมันเหลือตัวเดียวแล้วนะ ถ้ามันอยู่กันสองตัวมันจะแบบ ลุมตีเราจนตัวกระตุกเลย อ๋อ ต้องไปข้างล่าง ข้างล่างมีสวิตช์ เอ่อ เราจะ เดี๋ยวเราจะต้องย้อนกลับไปทางเดิมก่อนนะ แล้วก็ถ้าเราใช้ stamina จนหมดอ่ะ แล้วแล้วเรายังฝืนออก action อยู่อ่ะ เกจ stamina เรามันจะหดลงเรื่อยๆนะ เหมือนพลังชีวิตอ่ะ เพราะงั้นเราควรจะบริหาร stamina ให้ดี เราไม่ควรออก action ตอน stamina เราหมดหลอด ไม่งั้นเกจ stamina เราจะลดไปเรื่อยๆ และมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับการเล่นได้ อันนี้แล้วก็ลงมาทางเดิมนะ แต่เราจะมาในเอ่อด้วยพลังกับแรงโน้มถ่วง ต้องมาทางนี้ โอ้ย กระโดดไม่ถึง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาของข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินวนมาอีกรอบ โอเค ทางนี้ที่มันมีไอเทมอยู่บนนั้น ชุบ โอเค ได้แหวนมา เดี๋ยวต้องกลับไปแบบนั้น อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเดินไปทางขวาไปเปิดสวิตช์ อย่างน้อยเราก็เคลียร์ monster หมดแล้ว เราก็แค่เดินชิวๆฉันก็กำลังรอภาคสองของเกมนี้อยู่เหมือนกันนะ Salt and Sanctuary กับดัก เปิดประตูข้างบน อ๋อ มาต่อกับห้องที่เราบอกว่ามันตัน เฮ้ย ไอ้ monster ตัวเมื่อกี้ก็ประมาทไม่ได้นะ มันเห็นตัวเล็กๆแบบนั้นอ่ะ มันวิ่งใส่เราแล้วก็ขึ้นคร่อมเราได้นะ แล้วมันก็จะกระซวกเรารัวๆ เราอาจจะตายได้ในทีเดียวเลย ข้างล่างไปได้ ข้างบนไปโผล่ไหน อ๋อ ข้างบนมาเปิด shortcut จากจุด save โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างล่างกันต่อละกันปึ๊บ ขึ้นไปข้างบนกับลงข้างล่างเหรอ โอเค เราจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆ ตามคำบอกของ เอ่อ ผู้ชายที่ให้พลังไอ้นี้เรามานะ พลังกระโดดกลางอากาศเนี่ย อันนี้บันไดปะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ มันเป็นโซ่ โซ่ลิฟต์ อืม แก๊งแบง ชุบ ชุบ เรามีโซอยู่หมื่นแปดแล้วนะเนี่ย ไหนลิฟต์ไปโผล่ไหน ชื่อ The Far Beach เหรอ มาโผล่ The Far Beach ไอ้พวกนี้คือตกลงไปตายปะเนี่ย ทำไมตายกันวะ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย อ่า ห้องเซฟตรง The Far Beach โอเค อัพเลเวลกันก่อน อืม ตรงนี้มาโผล่ไหนอะ โอ้โห เราจะยังไม่ไปทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้านล่างของพีระมิดต่อ เมื่อกี้ที่ลงลิฟต์มาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายกัน ทางขวามันจะไปอีกแมปหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจทางซ้ายกันก่อนโอ้ มาไม่ทัน เราไม่ควรกระโดดตามลิฟต์ลงไปนะ เพราะความเร็วของลิฟต์กับความเร็วที่เราตกลงไปอาจจะเท่ากัน มันก็เหมือนกับการที่เรากระโดดลงเหวดีๆนั่นเอง บอสก่อนหน้านั้นที่เราสู้จะเป็น King of อะไร Rune Late King เหรอ ใช่ไหม รอบนี้เราจะมาเจอ The Bloodless Prince ถ้าข้างบนเป็นคิงและข้างล่างเป็นเจ้าชาย แสดงว่านี่คือลูกของคิง โอ้โหแบบแบบ ลูกของหลุด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย กระโดดไม่ผ่านตัวมันใหญ่ โอ้โห ฮึบ โอ้โห ตัวมันหนาแฮะกระโดดไม่ผ่าน บอสค่อนข้างเชื่องช้านะแต่ มีการโจมตีที่ค่อนข้างกว้าง ต้องกิ้งสองครั้งอ่ะถึงจะกิ้งผ่านหลังได้ ปึ๊บ หืม ไอ้ท่ากระโดดนั่นหลบไม่ได้เลยเหรอวะกว้างจัดเลย ชึบ ชึบ ถ้าเราเผื่อ stamina ไว้หน่อยแล้วก็จะหลบการโจมตีได้ไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะการโจมตีของบอสค่อนข้างช้ามาก เผื่อ stamina เอาไว้สำหรับกิ้งสองรอบนะก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ถ้าทุบพื้นนี่เราใช้ ใช้ stamina รอบเดียวก็กิ้งผ่านได้ โอเคไม่ยากเท่าไหร่สำหรับบอสตัวนี้ บอสตัวนี้จะเป็นลูกชายของ บอสตัวที่แล้วหรือเปล่า โซเขาจะบอกอะไรเราไหม Dirt King เหรอรอบที่แล้วเป็น Dirt King เดียด King อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รอบนี้ก็เป็น Bloodless Princess Ad สองคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกกันก็ได้นะเดี๋ยวค่อยทำ เอ่อ แปลประวัติประวัติของบอสแต่ละตัวแต่มันดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนหลังจากที่เป็น Thunder Knight ใช่ไหมที่บอกแค่เป็นอัศวินที่อยู่บนปราสาทคอยปกป้องปราสาท เออดูเหมือนรายละเอียดมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้ไปสนใจมัน เจอห้อง save อีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นจุด checkpoint อันเล็ก หลังจากเดินมาทางซ้ายเรื่อยๆ จากนั้นเราจะเจอกับหุ่นไล่กา รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สาม และน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้แล้วอะเล่น เล่นไปนานแล้ว เรามาดูกันว่ารอบนี้เขาจะพูดว่าอะไร รู้ไหม ฉันกำลังทำอะไร มันคิดว่ามันรู้ น่าขบขัน <laughs> ที่พูดถึงเราใช่ไหม เขาบอกว่าเขาคิดว่าเรารู้ ซึ่งเราไม่รู้ <laughs> ตลกดีจัง ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้อะไรหลายๆอย่างมาจากคนมากมาย วิญญาณเหมือนเศษเล็กเศษน้อย ผูกมัดด้วยเนื้อหนังที่กำลังจะตาย ฉันขออ้างสิทธินั้น อาณาจักรแห่งฝุ่นและการโกหก เจ้าชายน้อย ขุนนางที่ฉ้อฉล ฉันอ้างสิทธิ์พวกเขา รู้สึก เอ็น พี ซี ตัวนี้จะมีประโยคลงท้ายทุกครั้งที่เราเจอเขาเลยนะ อาณาจักรฝุ่นก็คือที่เราอยู่ เอ่อ อะไรนะ ชิคุแรตออฟดัตใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เจ้าชายน้อย เขาพูดถึง Bloodless Prince หรือเปล่า และขุนนางที่ฉ้อฉลคือใคร จบ นี้จะคุยไม่ค่อยเยอะนะรอบนี้ ถ้าเขาพูดถึงอาณาจักรแห่งฝุ่นก็คือ Shiggurat of Dust และลูกชายเหรอ องค์ชายน้อย แต่เหมือนเขาจะไม่ได้พูดถึงราชาเลยหรือเปล่า เราน่าจะเจอกับเขาเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค แล้วก็จะมาโผล่ที่ Rune Temple ที่ชายคนนั้นพูดถึง เขาบอกให้เรามาสำรวจข้างล่าง เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งของเขา โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห กับดักก็มา โอเค เราฟันมันสองทีตายไม่มีปัญหาอะไร เอ ตรงนี้ไปโผล่ไหนนะ มีมิกชัวร์ โอเค ตรงนี้จะพาเราไปโผล่ตรงไหน เอ๊ะ คุณคุณแฮะ เออ คุ้นๆมากเลยอะ ออกทางซ้าย มันน่าจะไปโผล่สักที่หนึ่ง อ๋อ มาโผล่หน้าปราสาท หน้าเออโดม โดมแห่งความว่างเปล่า โดมแห่งเสียงสะท้อน ใช่ไหม อืม โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจข้างล่างกันต่อ ตรงนี้ทางที่เรามาใช่ไหม โอเค เรามาจากทางนี้ ทางซ้ายเป็น shortcut ไปโผล่หน้าโดม แล้วก็ลงมาข้างล่างเรื่อยๆโอ้เราฟันตัวนี้ทีเดียวตายแล้ว ดีแฮะ ข้างบนนั้นมีไอเทม ข้างล่างเปิดประตูฝั่งขวา แล้วเราลองไปทางซ้ายดูก่อน เผื่อจะมีทางขึ้นไปเก็บไอเทมได้ ทางซ้ายมาได้อีกเหรอ เข้าถ้ำ ถ้ำแบบนี้ใช่โซนที่เราเจอกับ โอ้ ตัวแขวนคออีกแล้ว โอเค ฉากหลังเหมือนโซนที่เราเจอกับบอสโจรสลัดเลย ใช่ปะ ทางขวาไปได้ ลองมาทางซ้ายก่อนละกันเผื่อเจอ shortcut อ๋อ มาเลสเฮลออฟ เชสเหรอ มาคุก มาโซนคุก อืม โอเค มาโผล่โซนคุก แผนที่เริ่มประติดประต่อกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ซึ่งมาโผล่ <laughs> มาโผล่ทำไมก็ไม่รู้ เราคงไม่ได้เดินกลับมาแล้ว อ๋อ ใช่ใช่โซนคุกเรา เราติด เอ็น พี ซี ไว้คนหนึ่งใช่ไหมที่เขาต้องการไอเทมบางอย่าง ทางขวายังคงไปได้เรื่อยๆ สุดแล้วปะ โผล่ไหนอีกเนี่ย อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ โอเค เราจะลงข้างล่างกันไปเรื่อยๆนะ อืม อืม เฮ้ย โอ้โห ทำเป็นเล่น เกือบตาย โอเค เราจะไปประตูทางขวาที่เราเพิ่งเปิดเมื่อกี้ ทำไมบางทีแล้วก็ฟันมันทีเดียวตาย บางทีแล้วก็ฟันมันไม่ตายแฮะ เราได้ไอเทมเครื่องประดับค่อนข้างเยอะเลยนะ มีอันไหนน่าสนใจบ้างไหม โอ้ insert attack power เหรอ น่าสนใจ In อันนี้บวกอะไร defense holy damage อืม แหวนบวก attack น่าสนใจแฮะ แต่จะใส่แทนอะไรดีอะ ถ้าเราใส่แหวนบวก attack เพิ่มเราอาจจะฟัน ศัตรูบางประเภททีเดียวตาย เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เริ่มมีศัตรูแปลกๆที่เราไม่เคยเจอ เราจะยังไม่ไปทางนี้ละกันนะ ดูแล้ว ถ้าทางอันตราย เดี๋ยวเราจะติดทางนี้ไว้ก่อน เราจะไปสำรวจ เอ่อ ข้างใต้ Ruined Temple ก่อนละกัน ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ก็คือตันเหรอ เราก็ต้องมาทางนี้เท่านั้น โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไป มันจะมาได้อีกทางหนึ่งนะ ก็คือทางที่เราสู้กับโลนิน ทางขวามันจะไปได้ต่อ โอเค ตรงนี้ที่เราสู้กับโรนินแล้วก็จบตรงนี้ใช่ไหม ความจริงทางขวามันไปได้อีก ก็จะมา Rune Temple เหมือนกัน Ruined Temple ทางนี้น่าจะไปบรรจบกับ บรรจบกับทางที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้ ทางประตูซ้าย ฝั่งนี้น่าจะเปิดทางประตูซ้าย เฮ้ย โอ้ กระโดดผิด กระโดดผิด โชคดีถือว่าเป็นการหลบกับดักเมื่อกี้ หลบโดยบังเอิญ เพราะความงกไอเทม โอเค เรามาบรรจบกันตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะสามารถไปได้สองทาง ก็คือทางด้านขวากับ เอ่อ ทางที่เราไปโผล่ตรงที่ที่เหมือนป่า เดี๋ยวเราลองไปทางนี้ก่อนละกัน ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้วโอ้ ตอนนี้เล่นมา สามสิบ นาทีแล้วเหรอ งั้นคงต้องจบ part นี้ก่อนละกัน โอเค part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจทางด้านขวาดูก่อนว่ามันจะไปได้แค่ไหน และเราจะกลับไปสำรวจทางที่อยู่ตรงฟาบีด แล้วก็ลงบันไดลงมา เราจะไปสำรวจทางนั้นต่อ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย